นักศึกษานะครับชั่วโมงนี้มันมีนะฮะ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมอีกเครื่องหนึ่งนะครับนี่มานะฮะ อาการมันก็เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือด้านหลังมัน อ่าเป็นกล่องรุ่นเก่าของนะ ยี่ห้อนะฮะ เค พี เอส ไอ เหมือนกันนะฮะ ก็คืออาการเสียมันก็คือไฟมันไม่เข้าเครื่อง อ่าเสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้าเครื่อง อ่าเรามาดูซิเสียบปลั๊กปุ๊บ นี่นะครับไฟไม่ติด เครื่องที่แล้วก็เคยเครื่องก่อนหน้านี้ก็เคยได้ทำไปแล้วนะครับก็คือ เป็นไดโอดใช่ไหมตัวนี้จะเป็นอาการเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องแกะแกะกล่องมาดูนะครับ ถอดน็อตแกะดูที่ว่า มีอาการมันเป็นอะไรดูภาค switching ที่ไฟไม่เข้าเนี่ย บอร์ดออกมาแล้วนะครับบอร์ดฝาหลังออกมาแล้วตอนนี้เราก็มาดูนะครับมันก็เหมือนเครื่องที่คือเครื่องที่กูเปลี่ยนไดโอดไปเลยนะครับ switching บล็อกเดียวกันเลย แล้วก็ชุด control นั่นก็ใกล้เคียงกันเลย อ่าตอนนี้เราก็มาดูนี่นะฮะ ครั้งที่แล้วเราเปลี่ยนตัวนี้ไปใช่ไหมแต่ตัวนี้นะ ดูเนี่ยเห็นภายนอกเนี่ยสีมันบวมเนี่ยนะนักศึกษา นี่นี่นะสีบวมเนี่ยนะ สีบวมเหมือนเปลี่ยนสีตัวนี้ไปแล้วเนี่ย แต่สีตัวนี้มันบวมเนี่ย สีมันบวมโป่งออกมาเลยเนี่ย อาจจะเป็นไฟนะฮะไฟมันอาจจะ สีมันเสื่อม บวมนะฮะ แล้วเดี๋ยวนี้อีกบวมอีกเนี่ย อันนี้ก็บวมเนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องเช็คบอร์ด control ด้วยนะเนี่ยบอร์ดควบคุมด้วย ตัวนี้ก็บวม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้สีตัวนี้เรามาเช็คไฟก่อนดีกว่าเนาะ สีสองตัวนี้นะครับบวมอยู่นะ อ่าตอนนี้เรามาไล่บล็อกการทำงานของมันนะครับอ่าเหมือน อ่าเหมือนกับไอ้ ครั้งที่แล้วนะครับอ่า ไฟฟิวนะครับ ไฟเข้ามาสองร้อยโวลต์ฟิวไดโอด bridge สี่ตัว อ่านี่สีสี่ร้อยอ่านี่จะใช้นะฮะ ไอ ซี เป็นตัว switching นะฮะก็จะมีนะฮะหม้อแปลง switching อ่าแล้วก็ไดโอดอ่าไดโอด half wave แปลงไฟมา อ่าจาก เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับแต่ละตัวนะฮะตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อ่าแล้วก็ไฟที่ออกมาเนี่ย อ่าก็จะเป็นไฟ ดี ซี ก็ไปเลี้ยงบอร์ด control บอร์ดควบคุมนะฮะในนี้ อ่าตอนนี้เราก็มาดูเนี่ย ไฟก็ตามนี้เลยนะครับเหมือนเหมือนเหมือนบอร์ดครั้งที่แล้วที่ครูครูเคยทำไป อ่าตอนนี้เราก็มาวัดไฟดูซิอ่าวัดไฟดูซิ อ่า ไฟดูเอ่อคีบกาว เห็นไหมเราตั้งโวลต์ละ ดี ซี อ่า แล้วก็ใช้นะฮะลองใช้มิเตอร์วัดดูสิ วัด ไฟออกแต่ละจุดนะครับจากขา คาโทด ของไดโอดแต่ละตัว เรามาเสียบปลั๊กลองดู นักศึกษานะครับเดี๋ยวครูก็ได้ถอด C ออกมาแล้วแล้วก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ C สองตัวที่มันละฮะ มันบวมอยู่ใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ นะมันค่าสองร้อยยี่สิบไมโครฟาราดยี่สิบห้าโวลต์ ไอ้ตัวนี้นะฮะใส่ไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งไอ้บอร์ดบอร์ดนู่นนะครับอ่า ไอ้ตัวนี้ หนึ่งพัน ไมโครฟาราด สิบโวลต์ อ่านี่คือบอร์ดนี้ใส่เข้าไปแล้ว ใส่เข้าไปแล้วอันนี้เดี๋ยวจะมาลองเสียบปลั๊กดูที่แล้วมาวัดไฟดูสิ วัดไฟแต่ละจุดนะครับทีแรกไฟมันก็มาแหละแต่ แอล อี ดี มันก็สว่างละมันสว่างสว่างน้อยสว่าง คือนานกว่าจะสว่างอ่ะกว่ามันจะติดนะครับ อ่าเราก็เปลี่ยน C ไปเลย อ่าชัวร์กว่านะครับเปลี่ยน C เลยสองตัวนี้เปลี่ยน C สองตัวนี้ อ่าตัวนี้กับตัวนู้น อ่าอ่าตัวนี้ทำมาเสียบปลั๊กลองดู อ่าตอนนี้ก็เสียบปลั๊กแล้วนะครับนะ แอล อี ดี ก็สว่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมานะฮะ มาวัดไฟดูสิไฟที่ออกมาเนี่ย อ่ามัน <coughs> ออกมาเท่าไหร่มันใกล้เคียงกันไหม แล้วก็ตั้งย่านวัดนะครับสิบโวลต์ก่อนเนาะ ใช้สองสองย่านนะครับสิบโวลต์กับห้าสิบโวลต์ อ่าจุดนี้ก่อน จุดนี้ ตัวไดโอดตัวนี้ก่อนนะฮะ อ่าตัวนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้ประมาณเกือบสามโวลต์นะครับ นะมันจะสามสามใช่ไหม ประมาณ สองจุดห้าสาม โวลต์ นะประมาณสามโวลต์นะนี่นะฮะ อ่าส่วนตัวนี้ ออกจากตัวนี้ตัวที่เปลี่ยนสีตัวนี้นะ ตั้งห้าสิบ นะประมาณสิบนะตั้งห้าสิบประมาณสิบสามโวลต์ อ่าส่วนตัวนี้ นะสิบนะสิบเก้าโวลต์ สิบเก้ายี่สิบโวลต์โอเคนะครับตอนนี้ไฟออกมาแล้วนะครับก็คือนะฮะนะต้องลองไปใช้งานดูก่อนเนาะ นะก็คือสรุปแล้วเปลี่ยนตัวนี้ C C สองตัวนะฮะ ทีแรกไฟมันมันมันไม่เข้าเครื่อง นะก็คือเปิดไปสักเสียบปลั๊กไปปลั๊กเสียบเสียบเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี ปุ๊บนะก็คือนานๆกว่ามันจะมานะฮะ นะก็ตัว C มันบวมอยู่ นะเราก็เปลี่ยนไปเลยนะตอนนี้เราก็มาลอง ดูซิว่านะครับนะไฟมันติดไหม อ่าไฟมันไฟมันเข้าเครื่องแล้วแล้วนะ สัญญาณมันออกมาไหมนะครับ อ่านักศึกษาก็คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเกี่ยวกับการซ่อมนะครับนะ power supply ของนะฮะ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ อ่าอันนี้ครับ เอาไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ